สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ KINGCJ Channel ครับผมวันนี้อยู่เกม ROV Weekly นะฮะเล่นกันเป็นประจำทุกสัปดาห์อยู่แล้วเช่นเคยครับรู้สึกว่าสัปดาห์นี้น่าจะมีแค่ 3 ตัวละครที่ให้เราเล่นเหมือนเดิมนะฮะก็มาดูว่าผมจะเล่นตัวละครไหนกันนะครับผมไปลุยกันเลยฮะไม่มีเสียงครับท่านผู้ชมอ่ะและประเด็นตอนนี้คือมาเล่นแวนเฮลซิงครับอยากฆ่าวันนี้อยากฆ่านะเกิดอะไรขึ้นครับมันเกี่ยวกับที่เราอัดหรือเปล่าเฮ้ยมันไม่มีเสียงกันเนี่ยเฮ้ยถามจริงเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มีเสียงนี่มันเล่นได้หรือเปล่าอ่ะจินตนาการเอานะครับ นี่เราต้องมาอยู่ยุคนี้แล้วเหรอวะเนี่ย เฮ้ยบอทแน่เลยวิ่งเข้ามาอย่างนี้อ้าวเริ่มละ หาเรื่องเหรอ คิงหาเรื่องเหรอ เฮ้ยไม่มีเสียงว่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เป็น ROV เวอร์ชันละครใบ้นะ เราก็จินตนาการเอาว่ามันยิงนะปังปังปังโอ้โหแบบตอนไปตัดนี่คือแบบว่ามันน่าจะแบบเอาเรื่องอยู่อะไปมาอีกแล้ว โดนไปหนึ่งดอกครับผม มันอยู่คนเดียวครับผม มาเซ่มาเซ่มาเด้ ไม่อยากเจอบอทอะครับอยากเจอคนนะครับน้องๆ เฮ้ยมันเล่นไม่สนุกหรอเว้ย โหบุกจัดอะนายบุกจัดอะ นายบุกจัดอะ นายบุกจัดอะ นายไม่กลับบ้านเหรอเดี๋ยวเราต้องใส่ซาวเยอะๆแล้วแบงค์20นะฮะ ต้องหาอะไรเล่นไปครับกลัวมันเงียบเกินไปจังหวะนี้ไอ้หนีโอ้โห โดนดอกหนึ่ง ให้ตายสิพระเจ้าจอมยอดมากเดี๋ยวมันดึงเดี๋ยวมันดึงปึ้งจะดึงอะไรอ่ะ ยิงไปหนึ่งดอกโอ้ยดึงทำไมครับพี่ ดึงผมไปทำไมครับนี่เราจะไปช่วยเลนอื่นหรือว่าเราจะทะลุทะลวงป้อมกันก่อนแต่ว่าคีปเราก็ไม่ค่อยได้เปรียบนะ เห็นไหมตายเลยจะเป็นยังไงถ้า ROV ไม่ได้ยินเสียง อย่าดึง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 เสื้อผม บ่ไปจีบ่ไปจี ตายเด้หำเป็นไงล่ะ It's Van Helsing Time คือพอมันไม่มีเสียงอะผมก็ต้องบ่นเพื่อให้แบบว่าเวลาเอาไปตัดอย่างเงี้ยมันดูได้ไง ประเด็นคือยังจะเอาไปกล้าตัดเลยนะถึงแม้ว่าจะไม่มีเสียงนะ ดูไปครับท่านผู้ชมมึงมาอย่างล่ะตายถ้าแม่ตายถ้าแม่คือหนีสิล่ะพายแม่ หือสักกำบอไปใส่แล้วแลนี้แล้วบัดนี้ ยิงปืนใส่ จากบาทเนี่ยนะละแม่นว่ามาเขาหน้าเขาหน้า เขาหน้ามาดิ ไปไหน เฮ้ย ตายซะโอเค แล้วเราก็ขโมยคีปเขานะ เป็นอะไรที่สุดๆเลยนะฮะ พาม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 จะดึงฉันใช่ไหมล่ะหมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิเน้นคลายเครียดนี่ ROV เขาจะไม่ให้ เล่นตัวละครอื่นเลยใช่ไหม หรือว่าถึงเวลาที่ผมต้องซื้อแล้ว ไม่นะ ขาดคอนเซปต์รายการนะพูดเยอะๆครับจะได้ไม่ต้องตัดนะฮะลงคลิปไปเลยลงแบบไม่มีเสียงแล้ว จิ้งจกยังทักเห็นไหมล่ะ มาทน เข้ามาทำไม อยากโดนยิงเหรอแปมโอ้ไม่ตาย โอ้เสียดายใช้เลือดทำไมก็ไม่รู้นะ หวังว่าจะเอาไปเพิ่มมานาไงโอ้มันไปดีกว่าดีเลย ไป ทะลุทะลวง หัวหมูทะลวงฟันหัวมันแก้ว ไปดิมาดิจะดึงเหรอจะดึงเหรอมาดิมาดิมาดิ แบมคิวคิวคิว มาไอ้หนุ่ม มา มันคนละเกตกันแล้ว มันคนละเกตกันแล้ว พี่คอนมาวะ พี่คอนมาวะพี่คอนมาวะ ยิงปืนขู่ตั้งหนึ่งทีกลับหรือเปล่าพี่พี่ต้องกลับแล้วนะฮะ อ้าวเซนิสว่าไง bro เซนิส bro เซนิส bro โอ้โหกระแทกมาหนึ่งทีเจ็บจริงๆนี่มาขนมากันทั้งขโยงเลยนะฮะเนี่ย แต่ผมยังฆ่าไม่ได้สักตัวหนึ่งเลยฮะ ไอตัวนี้แหละ เซนิส bro see you bro เซนิส อยากถึงยิ่งบ่ตัว ไปเด้ถือขาเด้ ไปบุกเข้า เอาเท่านั้นตัว มันถึงป้อมแล้วนี่มาหยังล่ะพี่สร้าง ว่ามักกินสร้างมักกินลีโอว่าซะ ผมว่าผมอาการหนักอยู่ครับวันนี้ ใครก็ได้ช่วยผมดีนะ ป้ามโดน วิ่งมาทำไม ยิง ใส่จากบาทแน่นะละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคุยลีมาดิมาดิมาดิโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแลกกันมันหยดแลกกันมันหยดติ้ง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  กลับบ้านนี่แม่ คิดถึงบ้านหรือเปล่า คิดถึงบ้านหรือเปล่า ปึ๊บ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  มันซัดไปโดนตัวนั้นซะแล้ว เอาดิมาดิมาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ยมาเว้ย คึกอยู่คนเดียวนะ นี่คนอื่นเขาเล่นกับผมไหมเนี่ย แปม แปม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 ตายโอ๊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 ย ใครก็ได้ช่วยผมที มาหน้าหมดกลับดีกว่า นะครับไม่ต้องซ่าขนาดนั้นก็ได้เดี๋ยวผมจะมาใหม่พร้อมกับการคิวที่สุดโหดโคตรกระโดดยิงอยู่คนเดียวก็ดีแล้ว อย่างน้อยก็มาตายซะ เอาไปตีใครเนี่ยตีมัวเมียไปหมดเลยยิงดิยิงดิยิงดิเอวิ่งดิเอเอวิ่งดิเอเอวิ่งเอวิ่งเอวิ่งเอ ไป หูม่วงทุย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  ไม่ต้องพูดละ หูห่วงหมูเฮ้ยอะไรวะ ยิงยิงออกออกออกก่อนออกก่อนโอเค ฝั่งนั้นมันยังมีคนเล่นหรือเปล่านะ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยมาจบเกมกันเถอะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วฮะ พี่ช้างนี่ไม่ตีเหรอพี่ โอ้ยโอเค จบไปแล้วฮะสำหรับ ROV ละครใบ้นะฮะพูดอยู่คนเดียวนะผมเสียงประกอบเกมก็ไม่มีนะมันดูคนฆ่ากันนะผมให้แบบว่าจะลงใจนะคลายเครียดกันหน่อยมันไม่มีเสียงจริงๆนะ MVP ไปครับกดไลค์เพื่อนกดไลค์เพื่อนสถิติครับผมโอ้โหผมฆ่าไป21ตายไป0เลยนะแล้วก็ assist ไป1นะฮะ ฝั่งนั้นเป็นทางด้านของพี่ช้างครับผมฆ่าไป1 assist ไป0แล้วก็ตายไป6เลยนะโอเคคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการดูหนังนะฮะของการดูการ cast เกมนะผม เล่นไปโดยไม่มีเสียงนะฮะโอเคใครชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะสำหรับวันนี้เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม See you again นะ